โอ้วิวทิวทัศน์สวยงามมากนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังขึ้น
อืมสองฝากฝั่ง
วัดผาซ่อนแก้วดูสิคะ เหมือนต่างประเทศเลย สวยไหมคะพี่ดา
สวยมากเลยค่ะสวิตเซอร์แลนด์ไทยแลนด์ใช่ไหมคะ
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
เมืองไทย สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
นะ สวยไหมหุบเขา
อืม
มีทิวเขา
เห็นกระท่อม เห็นบ้าน
ทิวเขาสน
ซ่อนอยู่ น่าจะเป็นรีสอร์ทนะอยู่ซ่อนอยู่ในป่านะ
อันนี้ บ้านมีบ้านในระหว่างทางขึ้นไป
ใช่มองหา
นะ
มองหามันชื่อรีสอร์ท
แถวนี้
ภูเขา
รีสอร์ททั้งนั้น
เป็นรีสอร์ทเยอะนะฮะ
อืม
ภูเขาสูง เสียดชันนะ ขึ้นมาทางนี้ทางชันนะฮะ นี่นะคะถนนนี่ ชันขึ้นนะคะ ขึ้นบนยอดเขานะคะตอนนี้ ไกรสอนกำลังจะพาท่าน ขึ้นไปสู่ยอดเขานะซึ่งไปเราจะไปไหว้พระกันนะฮะในตอนเช้านี้ เราจะไป เราจะดูว่า เราขึ้นมาแล้วเราดูข้างล่างที่เป็นหุบเขาสิคะ นี่เราขึ้นมาบนยอดเขาแล้ว
อืม
อันนี้ก็ขึ้นนะคะเป็นทางชันขึ้นอี้ก
โอ
ทางชันขึ้นไปเรื่อยๆ
มาเล่นรถไฟเหาะอีกแล้ว อืม โอ้ยต้องมืออาชีพนะ professional นะถึงจะขึ้นมาได้
ใช่ค่ะพี่ดาตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เขาสูงแบบเสียดฟ้าเลยนะตอนนี้แต่พานางฟ้าไป
อ๋อ นั่ง <laughs> มาใกล้ขอบฟ้าแล้ว
แต่พานางฟ้าขึ้นอยู่ยอดสู่ยอดเขา
อ๋อ
พอขึ้นเขาแล้วก็จะลงเขานะคะนางฟ้าทีนี้โอ้โห
โอ้โห เหมือนนางฟ้า
ทางลงแล้วนะ
นางฟ้าลงเขานะคะ
ต้องค่ะเหมือนเล่นรถไฟเหาะตีลังกา
โอ้โหค่ะ ค่อยๆขี่ไปนะคะตอนนี้
ลงเขา
สวยมากเลยนะคะตรงนี้
อ๋อ
มีรีสอร์ทโอ้โห
รีสอร์ทรีสอร์ทโอ้โหถ้าได้ค้างคืนสัก
รีสอร์ทโอ้
อาทิตย์หนึ่งเนาะสองสามวัน
นางฟ้าสวยไหมคะสวยไหมคะ
ถ้าได้ค้างคืนสัก2 วัน น่าจะมีความสุขนะ
เดี๋ยว ลงเตรียม
นางฟ้า
เออ
สุดขอบฟ้า
ลงเตรียมสุดขอบฟ้านะคะนางฟ้าเคยเห็นไหม
อ๋อโรงเตรียม
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช
อ๋อเหมือนภาพยนตร์จีนนะ
้
โรงเตรียม
ลงเตรียมสุดขอบฟ้า
อ
อ๋อไม่ใช่
นะ
ืม
ให้เขาข้างหลังเลย
คะ
อืม
ทางพาเข้าข้างหลัง
อ๋อเข้าด้านหลังใช่ไหมแต่ก่อนเราเข้าด้านหน้าแต่นี่เป็นถนน
ด้านหน้านี่เข้าด้านหลัง
เราเลยได้เห็นรีสอร์ท
อันนี้ลงเขานะคะ
เขาด้านหลัง
เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ วัดผาซ่อนแก้วนะคะซึ่งมีพระพุทธรูปเด่นตระหง่านนะคะ
ตอนนี้เห็น เห็นหลังพระพุทธรูป
ตอนนี้อู้ยลงภูเขานะคะพี่ดา
ตอนนี้ เห็นด้านหลังพระพุทธรูป
เห็นไหมเนี่ยค่อยๆลงนะ
อืม
รถไปเลย
อ๋อค่อย
อ๋อพี่ถอนเกียร์เหรออันนี้พี่ดาดูไหม
นั่น
อืมสวยสวยต้นคล้ายๆต้นสนเนาะเขาซ้อน
ทิวเขา ต้นสนทิวเขาที่เรา
ภูเขาซ้อนกันสองสามลูก
ดูเมื่อกี้นะคะ
อืม
เนี่ยรถค่อยๆลงเขา
อืม
เดี๋ยวเราจะส่งวิดีโอไปให้เพื่อนๆดูนะคะ ทะเลหมอกตอนนี้เราพาเพื่อนๆนะคะ มาชม ทะเลหมอกนะคะ
อืม
พี่ดามองเห็นไหมหมอกหนาเต็มเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะคะ อันนะคะ มีทะเลหมอกมีหมอกหนา นะตอนเช้า
8 โมงหรือ7
8 โมง
8 โมง 8 โมงค่ะ8
8 โมง
โมงเช้า
ค่ะ ตอนนี้เราพานางฟ้ามาชม
โอ้อากาศกำลังดีค่ะ
ตอนนี้ ลงเขาดู
แสงแดดอ่อนๆอากาศกำลังดีแสงแดดอ่อน
ทะเลหมอกหนานะคะ
ๆอืม
วิวทิวทัศน์สวยงามมากนะคะ
เดี๋ยวสวนกล้วย
โอ้พี่ โอ้น่ากลัวนะลงเขาพี่
ค่ะ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง
เกียร์ต่ำ
อืมเกียร์ต่ำ
ใช้เบรก ใช้เบรกไม่ได้ไม่
ใช้เกียร์ต่ำ
ต้องวิ่งเกียร์ต่ำนะคะ
อืม
ใช้ไปขับแมนนวล
โอ้ดูสวยมากเลยฮะ
เกียร์ต่ำ
ทิวทัศน์
แมนนวล
ทิวเขา
ไม่ต้องใช้เบรก
ไม่
อืม
สวยงามมาก
ใช้เกียร์ช่วย
สุภกิจ
อ๋อ
มันทำไมชันอย่างนี้ล่ะคะ ไปได้เหรอคะคุณพี่โอ้พี่
อ๋อ
ก็ลงตามปกติ
ดา
อ๋อนี่ไงไอ้โดม รีสอร์ทที่เป็นโดมนี่ไงสวยมากเลยค่ะนี่
โอ้พี่ดา พี่ดากระสอนกลัว
ส่องมาทางนี้ส่องมาทางนี้ไม่เป็นไร
กลัวอะไร
โอ้สวยมากที่เขาเข้ามา
<laughs> สวยสวยค่ะใช่
จุดไอ้นี่ใช่ไหม
ในอยู่ใน TikTok อ่ะ โอ้ยดูสองคนคู่รักเขานั่งอยู่โอ้ยน่าอิจฉาเลย
พี่ดาไม่ถ่ายรูปเหรอคะ
โท